ตอนอุทกภัย ดูนั่นเรามองเห็นพระอาทิตย์แล้ว
ฝนตกติดต่อกันมาหลายวัน รู้ตัวอีกทีน้ำก็ท่วมบ้านแล้ว นี่เพิ่งเห็นเดือนเห็นตะวันก็วันนี้แหละ
แล้วเมื่อไหร่น้ำจะลดละเนี่ย
นั่นสิลำบากจะแย่แล้ว ตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งเคยพบเคยเจอนี่แหละ
สวัสดีเด็กๆ วันนี้ลุงพระอาทิตย์จะมาเล่าเรื่องอุทกภัย ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับความหมายของคำว่าอุทกภัยกันก่อนดีกว่านะครับ อุทกภัยคือภัยที่เกิดจากภาวะน้ำท่วม หรือการที่น้ำในทะเลหรือน้ำในแม่น้ำลำคลองมีระดับสูงมากจนกระทั่งน้ำท่วมล้นฝั่งไหลบ่าไปท่วมบ้านเรือนและสิ่งก่อสร้างต่างๆทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน อุทกภัยอาจเกิดจากหลายสาเหตุดังนี้ 1. ฝนตกหนักเป็นเวลานานๆและจำนวนมากติดต่อกันย่อมทำให้มีปริมาณน้ำสะสมเป็นจำนวนมากและไหลลงแม่น้ำทำให้น้ำล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนเสียหาย 2. น้ำจากแหล่งกักเก็บน้ำที่มีการบริหารจัดการน้ำไม่ดีและการระบายน้ำออกอันเนื่องมาจากทนรับน้ำเกินความสามารถของเขื่อนจึงต้องเร่งระบายออกหรือการพังทลายของแหล่งกักเก็บน้ำทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ 3. น้ำท่วมที่เกิดจากน้ำทะเลหนุนโดยพื้นที่ที่อยู่ติดน้ำทะเลจะได้รับผลกระทบมากที่สุดซึ่งเกิดจากน้ำขึ้นหรือเกิดจากสึนามิ เป็นอย่างไรกันบ้างเด็กๆนี่ลุงพระอาทิตย์พูดมาพอจะจำกันได้หรือเปล่าช่วงหน้าฝนมันคอยเปิดวิทยุโทรทัศน์หรือเสิร์ชหาข้อมูลพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะครับ
เฮ้อเป็นยังไงกันบ้างเด็กๆ สุชาดามาริโอกำลังคุยอะไรกันอยู่เหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอานชัย
คุณชาญชัย
เรากำลังคุยกันเรื่องน้ำท่วมครับ
คุณชาญชัยมาทำอะไรที่นี่คะ
ผมเอาอาหารแห้ง อุปกรณ์ยังชีพมาให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับ
แย่จังเลยนะครับ น้ำท่วมไม่ทันได้เตรียมตัวเลย รู้สึกอีกทีก็มานั่งอยู่บนหลังคาแล้ว
เอาน่าครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์คราวต่อไปเตรียมป้องกันแต่เนิ่นๆจะดีกว่านี้ ถ้าถึงช่วงหน้าฝนต้องติดตามฟังข่าวสารพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด เมื่อกรมอุตุออกคำเตือนให้รีบอพยพ ควรรีบเก็บข้าวของไว้บนที่สูง แล้วย้ายไปอยู่บริเวณที่สูงๆหรือย้ายไปอยู่ในอาคารใหญ่ๆที่มั่นคงแข็งแรง เตรียมเสบียงข้าวของเครื่องใช้จำเป็นอาหารแห้งน้ำจืดให้เพียงพอ 2-3 วัน หรือถ้ามีเรือหรือเสื้อชูชีพด้วยก็จะดีมากๆหวังว่าน้ำท่วมครั้งต่อไปมาริโอคงจะเตรียมป้องกันน้ำท่วมทันนะครับ
แน่นอนครับคุณชาญชัย แต่ถ้าเป็นไปได้ อย่าให้มีน้ำท่วมแบบนี้จะดีกว่านะครับ
ถึงอย่างไรการป้องกันไว้ก่อนดีกว่ามาแก้ทีหลังไม่ใช่เหรอมาริโอเดี๋ยวผมต้องไปแจกถุงยังชีพให้คนอื่นๆต่อแล้วนะ
ขอบคุณครับคุณชาญชัย แล้วเจอกันตอนน้ำลดนะครับ
บายเด็กๆรักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยล่ะ